สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องทัพภูชาแนลนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่องทัพภูชาแนลเนาะ สวัสดียามเย็นนะ FC นะครับ ก็เพิ่งฟื้นตัวขึ้นมานะ FC นอนทั้งวันเลยนะ FC เพราะว่าอะไรรู้ไหมนะครับ เหมือนจะไม่สบายเนาะ ก็ขอยากับพี่สุเทพนะครับ มาทานดักไว้นะฮะ FC <coughs> นี่นะครับ ก็จะมียาแก้แพ้แล้วก็ทิฟฟี่เข้าไปนะฮะ กินสองตัวนี้แล้วหลับยาวเลยนะครับ ไปไม่ได้ ที่แรกหลังจากถ่ายคณะทัวร์มาใช่ไหมนะครับ ก็สักพักนึงก็ออกอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกไปทานข้าวนะ FC กินข้าวแล้วก็เพื่อจะมากินยาทิฟฟี่กับยาแก้แพ้นะครับ มันก็จะหลับง่ายนะ FC จนถึงตอนนี้เลย 5 โมงเย็นกว่าแล้วก็เพิ่งตื่นเนาะ FC ก็ไม่ได้เข้าไปข้างในเลย จำปาดง โคกหนองนาเลยนะฮะ FC นะครับ โอเค เราก็จะไปเอาน้ำกันนะ FC นี่อีกคืนหนึ่งนะฮะ FC นะครับ ผมจ่ายไปแล้วนะครับ นะฮะ อีกคืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำกับดีเดก่อน น้องมุกตา น้องมุกตา แต่ว่าน้ำมูกมันก็จะ <coughs> ไหลอยู่ แต่พี่สุเทพมันยังอยู่ในห้องนะ อะไรไม่ได้ ถ่ายคลิป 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 มันนี่ก็เพิ่งจะได้สามคลิปเอง นี่เรียกไปใส่แล้ว นะฮะ แล้วก็มารดน้ำนะฮะ ก็เป็นยามเย็นเนาะนะ FC แต่ว่าทรงผมดีมาก สุดยอดเลยนะฮะ ทรงผม
หมู่จากพี่เสกเนี่ย
นะ ใครนะ
พี่เสก พี่เสก
เสกโลโซอ่ะ
เออ คือพี่เสกว่าคันผมดำนี่คือพี่เสกเลย ไอดอลเนาะพี่เสกนะ
เน็ตไอดอลเลยนะฮะ พี่สุเทพน่าจะพักผ่อนอยู่ข้างในนะ อยู่นาก็อยู่ข้างในเนาะ พี่
ซ่อมโต๊ะให้พี่หนูนาอยู่
ซ่อมโต๊ะ
เออ ต้องเอียง ได้แล้ว
รดน้ำต้นไม้ช่วงยามเย็นนะ ผมก็ไม่ได้เข้าไปเลยตั้งแต่เมื่อเช้าข้างใน ไคแน่แล้ว
อยู่บ้านก็มีเด้อยาเพราะว่าเจ้าของอัน
กิน ฮะ
บ้านเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกว่า คันอันลูกค้าเป็นไข้ อยู่บ้านมียากิน ไปเอาอยู่หั่นก็ได้ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวจะเอามาให้
อ๋อ ขอยาพี่สุเทพเมื่อเช้าเนี่ย
นะ ร้านยังว่า เอาพูดถึงอ่ะ เรามีบริการ
เรามีบริการ
ยาด้วย
อันนี้บ่บอก
เราไม่ได้ขายยานะ เราให้ยา
เออ นะครับผม นี่ก็ช่วงยามเย็นเนาะนะครับ โอ้ ดีขึ้นมากๆ เลยนะฮะ น้องมุกตา เล่นอะไร ฮะ เหงาไหมไม่มีเพื่อนอ่ะ เหงาไหมไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ ฮะ ไม่เหงา
เล่นคนเดียวมาตั้งนานแล้ว
เออ
มุกตาให้เป็นน้องหน่อยผมมักเล่นนำคนอื่น
ตั้งแต่เด็กๆ แล้วมุกตาไม่ชอบเล่นกับใคร อันนี้น้ำมาใส่นะ ก็จะเข้าไปขออยู่เนี่ย
มาเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าคันนั้นบ่อีหลี มีน้องเมฆที่กกตูม มุกตาจะบอกว่าไปเล่นกับพี่เมฆ
อ๋อ พี่เมฆ
แต่คนอื่นไม่ไปเลย
ไม่ไป
ไม่รู้เป็นอะไร คนอื่นชอบแกล้งเรา เขาก็เลยไม่ไป เหมือนพ่อเลย
พ่อกับลูกนะฮะ อ๋อ
อะไร
อะไร
เอาเพิ่นอยากได้ เอา
ไป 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 ไป
เออ เอา
พี่เขาทำอะไรกัน
หมูมะลาดเนี่ย
เออ
คือกว่า
เอาอะ
น่าจะหมูมะลาดกว่า
โอเค
มีหมูสด
นะฮะ ก็เป็นช่วงยามเย็นเนาะ เอฟซีไม่ได้เข้าไปเลยนะฮะ
คือคลิปไปนั่นบ่นี่ฮะ
ฮะ
คือคลิปไปนั่นบ่
สิบตลาดแล้วนะเดี๋ยว
มันร้องเพลง เดี๋ยว ออกจากนี่ไม่ได้นี่นะ ออกจากนี่ไม่ได้นี่
อันนี้ กุ้งปิวมาชนะไปเนี่ยกุ้ง